เนี่ยเนี่ยเอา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 
เออ เอากอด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 มาให้ได้ก่อนโอ้ยดีใจหลายบ่มีความสิเว้า ดีใจหลายบ่มีความสิเว้าดิ
เอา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 ดีๆเอาดีๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจหลายบ่มีความสิเว้าดิโอ้ยอย่ากระโดดใส่ที่ล่ะอย่ากระโดดใส่ที่ล่ะโอ้ย โตใหญ่แท้วะ เอ๊ะใหญ่ขึ้นเร็วแท้วะข้าวเดียวนึง
มาเป่าขนเร็วๆมาเป่าขนมาแล้วเร็วๆ
ใหญ่แท้วะข้าวเดียวนึงเอ้ยอีด่าอีด่าอีด่าเอ้ยมาขึ้นหอดขึ้นหอดมากอดได้ที่ล่ะขึ้นหอดก็ไม่ยายกอดเนี่ยเร็ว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 กอดกันกอดกันกอดกัน
กระโดดกระโดดด้วยเนี่ย มันเปียกน้ำอยู่บนมือนดิ
กอดกันกอดกันมามามาให้ได้กอดเร็วเอ้ยกอดกันกอดกันเนี่ยขั้นไร
ขั้นไร
นี่ขั้นไรกันเห็นได้
อาบน้ำ อ๋อเสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้แม่ปอยกำลังหาเห็บออกให้น้องไหมทอง ดูสิแม่ปอยดูสิยกให้ดูหน่อยค่ะ ที่ผ้า โอ้โห เยอะมากเลยดูสิเนี่ยเห็บ กัดน้องไหม
ไต่ขึ้นบนเพ
เห็บกัดน้องไหมนะคะ ก็เลยมาฆ่าเห็บ เพราะว่าเราเอาใช้ยาฉีดพ่น มันก็เข้าไปอาศัยอยู่ในซอกหู แล้วก็อาศัยอยู่ในกลีบ เท้า กลีบเท้าอยู่ดีนะคะ มันก็ไม่โดนยา มันก็ไม่ไอ้นี่ มันก็ไม่ตาย มันก็ไม่หนีนะคะ
เมื่อกี้เห็นแล้ว
เราก็เลยต้องเก็บออกให้ด้วย โอ้โห
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จักไก่จีจักไก่จีหยะแยง แต่ว่าด้วยความรักเขาอะเนาะ ฉีดยามันก็ไม่หนี พ่นยามันก็ไม่ไป อาบน้ำยังไงมันก็เข้าไปอาศัยอยู่ในซอกหูลึกๆ
เดี๋ยวนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่เนี่ย
แล้วมันก็อยู่ในกลีบเท้า
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เราก็จำเป็นต้องเอาออกให้ ก็เลยต้องหาออกให้แบบนี้
นี่หนู
เมื่อสักครู่นี้ยายก็ช่วยหาได้เห็บตัวเป้งๆออกมาเยอะเลย
นี่นี่
กินเลือดน้องไหมเต็มเลย
มันเอาออกมาได้หนูอยู่เฉยๆหน่อย
กินเลือดน้องไหมทองเต็ม เลยนี่ โอ้ยล่ะ เดี๋ยวให้แม่หาออกให้นะคะ น้องไหม ให้แม่ปอยหาออกให้นะลูกเนาะ เออเพิ่นรักกันพุ่นนะ โอ้ยรักรักรักพุ่นนะเรียกกัน แม่กับลูก เมื่อวานนี้ยายกับตาพาไปฉีดวัคซีนแม่ก็ไม่เอาไปเนาะ แต่ว่าทำไมมันก็รักของมัน <laughs> ก็เลียของมัน โดนดุมันก็ยังรักเขาดุยังไงมันก็ยังรักเขา เนี่ยเนาะเอามาเลี้ยงเป็นลูก รักผูกพันเหมือนแม่ลูกเลยอ่ะ แม่ปอยดุแม่ปอยตี ทำโทษมันก็ยังรักเขา แต่ยายกับตานี่ไม่เคยตียายกับตา
มันออกมาได้หนูจะไปไหน
อาจจะดุแต่ไม่เคยตี แต่เขาก็รักยายอยู่
อ่ะนั่งลง นั่งลงเลย
เวลาให้ยายอุ้มแล้วก็หอมยายเหมือนกัน ให้ยายอุ้มแล้วก็หอมยาย ดูตาเขาสิตาสวย
นั่งลง
น้องไหมทองสวย โตขึ้นยิ่งสวยนะคะ ดูหูของเขาเริ่มเป็นแผลยาวออกมา โอ้โทษทีโทษโทษโทษลูบลูบลูบอาจจะเจ็บตรงฉีดยาเมื่อวานนี้ลูบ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 หน่อย
เจ็บมองแผล
โอ้ยร้อง อีหลายังเจ็บแผลอยู่ติลูกเออ ยังไม่ต้องจับเข้าแรงเนาะ โอ้ยังเจ็บอยู่แล้วลูก
อยากนั่งเจ็บ
เจ็บตรงฉีดวัคซีนค่ะแม่ปอย
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้
ก็ยังฉีดวัคซีนแผลยังเจ็บอยู่ค่ะทำเบาๆแม่ปอย เห็นไหมมีเห็บมีอะไรโอ้โห หวาดเสียว เมื่อสักครู่นี้ก็เอาเห็บออกเยอะเลยนะคะ
โอ้หาย
แล้วก็เด็ดนี่โป๊ะ <laughs> ดูสิเลือดเต็มเลย ดูสิเดี๋ยวก็ต้องถูบ้านอีกแล้ว เนี่ยตาละห้อยเลยอ่ะ บางทีก็เจ็บ
เจ็บบ่ลูก
น้องไหมเจ็บไหมทองเจ็บค่ะเวลาทำตาละห้อยนะคะพี่น้อง
เจ็บบ่
ดูน่าสงสารมากเลยแต่เวลาซนวิ่งแบบ รอบสวน
ตาเปลี่ยนลักษณะเลย
เปลี่ยนไปเลยนะคะแบบ
ตานี่แบบ
แล้วก็เวลาเห่านะคะเวลาเขาเห็นอะไรแปลกๆหรือเห็นคนแปลกๆเห่าแบบจิกกัดเลยนะเห่าแบบดุมากเลยนะคะ เวลาน่ารักเวลาวิ่งซนก็วิ่งจากมุมนั้นไปมุมนี้สวนกว้างๆนะคะน้องไหมทอง น่าจะเหมือนกับว่าไปเหมือนสายฟ้าแลบเลยเร็วมากเจ้านี้เร็วจริงๆเขาแข็งแรงนะคะเขาก็วิ่งปูดไปปูดมา โอ้โห
โอ้ย
สนุกเลยนะคะเวลาวิ่งเล่นนะ แต่ตอนนี้น้องไหมทองเหงา
ง่วงนอนหรือเปล่า
ยายยังไม่ได้ทำคลิป
ง่วงนอนหรือเปล่า
อะไรน้องนินนี่ให้เลย อะไรน้องนินนี่ยังไม่ได้ทำคลิปเลย
ว้า ยไม่
อันนี้ไหมทองก็เหงาเพราะว่าไม่มีเอ้ยนินนี่อยู่ด้วยแล้ว
เจ็บเลยลูก
เอ้ยนินนี่ไม่อยู่ด้วยแล้วไปอยู่กับไอ้คอฟฟี่กับไอ้อินดี้แล้วนะคะ
นั่งลงนั่งลงดีๆเออนั่งลงดี นั่งลงดีๆจะไปแล้วเหรอ
แต่ ยายก็คิดถึงน้อง
ไปแล้วเหรอ
นินนี่มากนะคะ ถ้าไม่มีน้องไหมทอง ยาใจ คนจน <laughs> ถ้าไม่มีน้องไหมทองคอยยาใจยายก็ยิ่งจะเศร้ากว่านี้อีกแม่ไม่อยากพูดเศร้ากับตอนนี้แต่จะไปทำคลิป ต่างหากที่อะไรน้อง
หายไปแล้วคือเร็วเนี่ยว้ายนี่นี่นี่
นินนี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆเราก็ดูแลน้องไหมทองโดยการเก็บเห็บออกให้เขาเพราะว่ายาฉีดไม่สามารถฆ่ามันได้หมดนะคะมันอยู่ตามซอกแล้วก็ตามกลีบ ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะกับคลิปน่ารักของน้องไหมทองในการที่เราดูแลเขานะคะ สวัสดีค่ะ